สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะคะ คลิปนี้ฟ้าจะทำการเสี่ยงทายเพื่อบูชานะคะ มาลุ้นกันว่าฟ้าจะได้บูชาชิ้นไหน 1 2 หรือ 3 หรือจะทายนะคะ ก็ได้เช่นกันนะว่าเอ๊ะฟ้าจะได้ชิ้นไหนนะอะไรอย่างเงี้ย ลองใช้เซนส์ตัวเองทดสอบเซนส์ตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะหยิบให้ชมทีละชิ้นเนาะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นมังกรโบราณ เสริมเรื่องอะไรความเจริญรุ่งเรืองนี่นะคะ ความเจริญรุ่งเรือง อำนาจบารมี เสริมวาสนา ความมั่นคงนะคะ ปกป้องคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย นี่อำนาจบารมีนะคะ ความเข้มแข็ง เสริมจิตใจค่ะ ให้มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือมังกรค่ะ แล้วก็บอกได้เลยว่าโหพลังงานโบราณมากนะคะ ชิ้นนี้ 1,988 บาทนะคะ 1,988 บาท นี่เลยนะคะ มังกรนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปชิ้นที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวฟ้าให้ชมนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นพลังงานโบราณเหมือนกันนะคะ เสริมเรื่องอะไรนะ เรื่องของความสุขนะคะ healing ฮิวใจขั้นสุดเลยทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกแบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของ passion ความกระตือรือร้นนะคะเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของผิวพรรณ ชิ้นนี้ 1,988 บาทนะคะ และด้านหลังนี้ที่เป็นปุ่มๆนี้นะคะ คือเขาออกมานะ เอาออกมาจากที่เป็นธรรมชาติอะค่ะนะคะ แกะออกมาก็เลยเป็นปุ่มๆแบบนี้ นี่เลยนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ แล้วก็พลังโบราณมากๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ต่อไปชิ้นนี้ค่ะทุกท่านชิ้นนี้นะคะ เสริมความสุขลดความเครียดนะ แล้วก็เสริมนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ passion ความกระตือรือร้น healing ฮิวใจเหมือนกันนะคะ เทพาอารักษ์นะ ผิวพงผิวพรรณอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ บางท่านที่แบบเมื่อกี้ เอ๊ยยังไม่มั่นใจขอดูทีละชิ้นนะคะ มาทายกันเลยนะสำหรับท่านที่ต้องการทายนะคะ ว่าชิ้นไหนที่ฟ้าจะได้บูชานะคะ 1 ใน 3 ชิ้นนี้นะเดี๋ยวฟ้าจะทำการเสี่ยงทายเพื่อบูชานะคะ ชิ้นแรกมาเริ่มกันเลยที่มังกรเนาะ เอาตามตรงนะ มังกรไม่ได้เรียกฟ้า อันนี้พูดตรงๆเลยว่ามังกรไม่ได้เรียกฟ้านะคะ แต่เรียกคนอื่นนะ เธอมีใจให้คนอื่น <laughs> จริง อันนี้ไม่ใช่ของฟ้า เพราะว่าเขาไม่ได้เรียกฟ้าเลยเนี่ยไม่ใช่นะคะ มาเดี๋ยวจะเสี่ยงทายนะคะ สักครู่นะทุกท่านทุกคนนะ มาเสี่ยงทายกันนะคะ ถ้าชิ้นนี้เป็นของฟ้าเนาะ ชิ้นมังกรนะคะ ขอให้ขึ้นเป็นปลามังกรหรือ The Magician ภายใน 5 ใบค่ะ ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็น Lover นี่นะคะ The Lover นะ อันที่2ค่ะ อันที่2นะคะ ขึ้นมาเป็น the world นะคะ นี่ the world นะคะ ต่อไปค่ะ สักครู่นะคะ มือฟันเล็กในเรื่องของเรื่อง <laughs> ไพ่จะหลุด นะ ปล่อยให้หลุดเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแบบกระจายนะทุกคนนะ 3นะคะ นี่ เทน นะคะ 3แล้วก็อันที่4เนาะ นี่ เธอมีใจให้คนอื่น <laughs> นะคะต่อไปค่ะ 5นะคะ 5 นี่ นี่นะคะ ความเข้มแข็งแข็งแกร่งอดทน strong นะ อดทนต่อทุกสถานการณ์นะคะ ต้องมังกรนี่เลยนะคะ ไม่ใช่ของฟ้า โอเค <laughs> ต่อไปนะคะ อันที่2นี่ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ก็บอกแม่น ไม่เรียกฟ้าเลย ชิ้นนี้ไม่เรียกฟ้าเลยอ่ะ น่าจะเป็นของคนอื่น นะคะ ชิ้นนี้แบบ ฮีลลิ่งฮีลใจมากทุกท่าน แล้วก็เนี่ยเห็นไหม ร่องรอยแบบธรรมชาติธรรมชาติ natural นะคะ คือแบบพลังงานดีอะพลังงานจึ้งมากอะ เสริมดีมาก นะคะต่อไปชิ้นที่2นะคะ คือชิ้นนี้นะคะทุกคน มาดูกันเนาะ ถ้าเป็นของฟ้าขอให้ขึ้นเป็น The Magician นะคะ หรือปลามังกรภายใน5ใบนะ ชิ้นนี้ไม่ใช่นะคะ ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้ นะคะ ใบที่2ไพ่สักครู่นึงนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ จะหลุดอีกแล้ว <laughs> ใบที่2ใบที่2นะคะ ขึ้นมาเป็น ไอ้ยะ เหมือนเขาก็บอกไกลๆเนาะ เกี่ยวกับ อันเนี้ย คนที่มีธาตุน้ำอ่ะ ธาตุน้ำหรือ อาจจะนะ อาจจะ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับสายน้ำอะค่ะ นะคะ เขาก็บอกเนาะ ใบต่อไปใบที่3ค่ะ ใบที่3สู้ชีวิตนี่นะคะ มีการบอกสเปคด้วย ไม่ใช่ฟ้าเนี่ย <laughs> ใบที่4ว้าว เห็นไหม เขาบอกแล้วว่าน้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตัก อย่าซักซ้า นี่นะจ๊ะ ใบที่5นะจ๊ะ ใบที่5ขอสับไพ่สักครู่นะทุกท่านนะ เอ็นดูเนาะ มือก็เล็กเนาะ ไอ้หมอมือเล็กนิดเดียวนะคะ ใบที่5อ่ะ ขึ้นมาเป็น นี่ แล้วก็ใบนี้ขึ้นมานะคะชิ้นนี้ไม่สร้อยนะคะ ชิ้นนี้ไม่สร้อยอ่ะชิ้นที่3ชิ้นนี้ฟ้าได้ยินเสียงเลยแหละแต่เป็นเสียงแบบเป็นคลื่นนะเป็นคลื่นพลังงานท่านทุกคนนะคะที่แปลแล้วก็คือ เป็นฉายาเก่าของฟ้า นะคะเพราะว่าชิ้นนี้ ถ้าชิ้นนี้เป็นของฟ้าขอให้ขึ้นเป็น The Magician หรือปลามังกรนะคะภายใน5ใบค่ะ นะคะใบแรกค่ะขึ้นมาเป็น นี่ The Emperor <laughs> เอาตรงนะทุกคนนะเวลาที่แบบ ฟ้าอัดคลิปอะจริงๆต้องต่อสู้กับเสียงเนี้ยในหัวนี่แหละ <laughs> นะคะ ชาพอเครียดไม่ใช่ ชาพอติงตองอ่ะใช่เลยนะคะต่อไปใบที่2ค่ะสักครู่นะนี่ก็จะหลุดติกๆนะทุกท่านคนนะ ใบที่2นะจ๊ะ ขึ้นมาเป็นเทเดนเทเดนเทเดน <laughs> ไม่ได้สับไพ่ละ จะมีสมาธิกี่โมงนะจ๊ะ สมาธิจะมากี่โมงถามก่อน <laughs> ทุกท่านใบที่2นะคะ ขึ้นมาเป็นทะเดนทะเดนทะเดน <laughs> เดี๋ยวก่อนรวบรวมสมาธิก่อนใบที่2ใบที่2ไม่ได้เลยนะฟ้าเนี่ย ใบที่2ฮึมนะคะฮึบไว้ฮึบไว้ทุกคน ใบที่2ใบที่2ขึ้นมาเป็น ต่อคุณนะคะ นี่ ไอ้ยะ ใบที่3ค่ะ ตุดุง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 เอาจะหลุดอีกแล้วจะหลุดมืออีกแล้วทุกท่านคน ใบที่เท่าไหร่นะใบที่3ใบที่3โอ้ แม่น แม่นแล้ว นะคะ โห เอาตรงนะทุกท่านนะ คือ <laughs> กว่าจะรวบรวมสมาธิได้นะคะในการสับไพ่แต่ละชิ้นแต่ละอันนะคะ เพราะเป็นคนติดเล่นเนาะตามตรงท่านทุกคนติดเล่นติดเล่น ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะเป็นหมอดูนะเพราะว่าติงตองมาก นะคะโอเคชิ้นนี้เป็นของฟ้านะคะคือ ชิ้นเนี้ย ฟ้าได้รับในเรื่องของคลื่นพลังงานนะคะที่เขาส่งขึ้นมาซึ่งเป็นฉายา เดิมของฟ้าตอนที่จุนแม่นะคะจุนแม่เรียกฟ้าตอนอุแม่อุแม่ขึ้นมาเลย นะ เกิดมาก็แบบ สร้างตำนานในโรงพยาบาลเลยอะ คือแม่แบบว่าถ้าคลอดฟ้าเสร็จเนาะก็แบบจะนอนเหมือนแม่คนอื่นไปมีไหนนะจ๊ะคือแหกปากลั่นเลยลั่นโรงพยาบาลเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนตานี่เป็นหมีแพนด้าที่ตาเบิกโพลงเลย <laughs> ก็เลยได้ฉายานะคะนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะแล้วก็เขาก็ไม่เปลี่ยนกันแน่ ในโลกวิญญาณไม่เปลี่ยนเลยเรียกชื่อก็เรียกชื่อเก่า จริงไม่เรียกชื่อนี้นะไม่ใช่นะ เรียกชื่อเก่า นะคะ อันนี้ก็แบบ ฉายาเก่า เนี่ย มันแรงอ่ะคือส่งพลังมาแรงมากอ่ะนะคะ จนฟ้ารับรู้ได้เลยอ่ะ เนี่ย ทุกคนฟ้าบอกอะไรให้นะ วิธีการที่ทำให้ชีวิตไม่เครียดอ่ะคืออะไรรู้ไหมมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ จริงๆอย่าไปคิดว่าเฮ้ยต้องมีเงินล้านถึงจะมีความสุขคุณมีเงินพันก็มีความสุขได้ถ้าเราจะมีความสุขอะอะไรก็ขวางเราไม่ได้ทุกคน อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีนั่นมีนี่แล้วจะมีความสุข นะคะไม่จำเป็น เฮ้ยเราต้องมีเงินล้านถึงจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย นะคะมีตอนนี้แหละเห็นอะไรก็มีความสุขให้หมดเลยจริงๆแล้วคุณจะมีความสุขในทุกๆวันเข้าใจไหม ช่างมันเถอะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร <laughs> นะคะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกท่านทุกคนนะ อยู่กับฟ้านานๆนะระวังนะติดเชื้อติงตองนะทุกคน คนที่บ้านติดไปแล้วนะคะเดี๋ยวฟ้าจะปล่อยเชื้อให้หมดเลย นะ <laughs> ทุกท่านเหลือ2ชิ้นนี้นะคะถ้าไหนสนใจก็ทักข้อความมาได้นะคะ คุยเรื่องอะไรกันดีอะ ตุ้งแฉะตุ้งแฉะตุ้งตุ้งตุ้งแฉะตุ้งแฉะตุ้งแฉะอันนี้ความสงบนะจ๊ะ ความสงบ 1,588 บางท่านก็ถามเพราะว่าอาจารย์คะถ้ามีองค์เทพคุ้มครองเนี่ยคือหนูต้องเป็นร่างทรงไหมคะ เท่าที่ฟ้าเนี่ยได้รับคำสั่งสอนจากเทพเบื้องบนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฝันหรืออะไรๆก็ตามเนาะก็คือ ไม่เห็นนะไม่เห็นแบบจะมาบังคับว่าต้องทรงอะไรแบบนี้นะ ไม่นะสอนธรรมะอย่างเดียวเลยอะลุยสอนธรรมะเตือนปกป้องคุ้มครอง จริงๆนะอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งนะคะฟ้าเนี่ยก็นั่งซ้อน รถเครื่อง <laughs> รถจักรยานยนต์นะคะนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์ ตอนแรกก็ปกตินี่แหละสักพักได้ยินเสียงมันโอ้โหเสียงมันสนั่นปั่นปืนมากนะคะทุกคน คือได้ยินจนฟ้าบอกว่าขอฟ้าเอาขามาไว้ด้านซ้ายทั้งหมดได้ไหมคือนั่งอะไรนะท่า อะไรสักอย่างเนี่ยที่เอาขามาไว้ด้านซ้ายทั้งหมดเลยนะคะ สักพักหนึ่งขับไปเนาะขับไปรถแบบรถใหญ่อะ รถใหญ่นะคะ <laughs> อุ้ยตายแล้วแปลดเมืองมากนะคะรถใหญ่นั่นแหละที่ไม่ใช่รถเครื่องอ่ะทุกคนนะเขาก็แวบเข้ามาด้านขวา ถ้าตอนนั้นน่ะ ฟ้าเอาขาไว้ด้านขวานะกระดูกแตกได้เลยนะ ห้านกระดกกระดกได้เลยนะทุกคนจริงๆเพราะเขาเบียดมา เบียดมาแบบชิดแมบเลยเนี่ย นั่นแหละ นะคะดีฟ้าเอาขาไว้ด้านซ้ายไม่งั้นโอ้โหแตกไม่งั้นหัก จริงๆนะคะเพราะมันโดนเต็มๆอ่ะ นั่นแหละ คือเทพอะท่านเอาตรงนะท่านไม่ทำร้ายจริงๆไม่ทำร้ายขนาดฟ้าเนี่ยอยากรู้เนาะอยากรู้อยากแบบว่า ไปหาคำตอบได้แหละนะคะไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของโลกลี้ลับอะไรนี่เนี่ยครั้งล่าสุด นะคะก็คือฟ้าก็คิดว่าคนอื่นเขาอาจจะรู้มากกว่าฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไป นะคะไปแล้ว เขาไม่คุยกับฟ้าเลยร่างทรงที่นั่นไม่คุยกับฟ้าเลย ไม่มองหน้าฟ้าด้วยไม่คุยเลย ฟ้าถามเบือนหน้าหนีเลย <laughs> ถามเบือนหน้าหนีถามแล้วก็แบบเปลี่ยนเรื่องอีเนี่ยแต่คนอื่นก็คุยปกตินะแต่กับฟ้าไม่คุยเลยอะ ก็เลยตอนนั้นแบบ ฮะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ <laughs> ไม่ได้คำตอบอะไรเลย นะคะไม่ได้คำตอบอะไรเลยวันนั้นอะ ไม่คุยกับฟ้าเลยบางทีก็มองข้างบนแล้วก็ หันหน้าหนีไป อะไรอย่างเงี้ย วันนั้นฟ้าใส่ ท้าวเวสไป <laughs> ใส่ท้าวเวสไปนะคะคือฟ้าก็พกไปแบบนี้แหละปกติของฟ้า นะคะเขาก็แบบไม่คุยกับฟ้าเลยนะวันนั้นนะไม่คุยไม่ได้อะไรสักอย่างนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฟ้าไม่ไปแบบตำหนักร่างทรงเลย พอไปก็ไม่ได้ข้อมูลเลยสักอย่างไม่คุยกับฟ้าด้วยเรื่องของเรื่องอะนะคะ ไม่ได้ไปรับขันนะไม่มีฟ้าไม่เคยรับขัน นะคะทุกท่านทุกคน นั่นแหละ คือขนาดไปแบบ ตรงนั้นน่ะ นะคะไปตรงนั้นไปอะไรแบบนั้นท่านก็ไม่ได้ทำร้ายฟ้านะ ท่านก็ไม่ได้ทำร้ายฟ้าไม่ได้แบบว่า ทำให้ฟ้าเจ็บป่วยอะไรใดเพื่อห้ามให้ฟ้าไปตำหนักร่างทรงนะท่านก็แบบก็ไปสิ ก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เทพไม่กลัวผีค่ะ เทพที่ไหนเขาจะกลัวผีคะถามก่อนเทพไม่กลัวผีนะ จริงๆไม่กลัว แต่มีข้อห้ามว่าห้ามรับขัน ห้ามรับขันนี่แหละคือข้อห้าม นะคะ จะไปก็ไปได้ นะ <laughs> ประมาณนั้นไม่ได้แบบว่า ทำให้ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยไม่ใช่เลย นะคือเทพอาจจะไม่ทำให้คนเจ็บตัว แล้วก็ความคิดที่แบบว่า เทพจักรวาลส่งบททดสอบมาให้เราลำบากนั่นนู่นนี่อันนั้นเป็นวิบากกรรมที่เธอกระทำมาตั้งแต่ในอดีตชาติเธอเลยก็ต้องมาเจอในเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเทพไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลเลย เทพอ่ะเขาจะจดเวลาเจอเหตุการณ์เนี้ยจะจดแล้วก็ดูว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนเรามีปฏิกิริยาแบบไหนแล้วมันถูกหรือมันผิด เราเห็นความผิดของตัวเองหรือเปล่าแล้ววันหนึ่งอ่ะวันที่หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมท่านอาจจะมาสอนเนาะ ผ่านความฝันบ้างนะคะผ่านสมาธิบ้างอะไรแบบเนี้ย จะเป็นแบบนี้ถ้าในความฝันในส่วนมากจะเป็นแนวแบบจำลองเหตุการณ์ให้เราเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะเข้าสู่บททดสอบนั่นนู่นนี่อันนี้คือของจริงแต่ที่แบบ อะไรนะเจอความลำบากแล้วบอกว่าเทพทดสอบไม่ใช่ เทพไม่ทำร้ายคน โอเคนะคะไม่ใช่นะ หมอแม่น ไม่ทำร้ายคนค่ะ บอกเลยว่าเทพไม่ทำร้ายคน ระดับนั้นแล้วสติปัญญาท่านสูงนะ ท่านจะทำให้คนเลือดตกยางออกทำไมคะ ใช่ไหม พญานัน นะพญานันปู่ภุชงค์เนี่ยสอนฉ่ำเลยแล้วฟ้าจะบอกอะไรให้นะ พญานันกับปู่ภุชงเนี่ยฟ้าหนีมาเกิดนะเพราะตกน้ำประมาณ เกิน10 ครั้งอะ รถชน เขาเรียกว่าอะไรนะกายทิพย์กระเด็นออกไปประมาณ 5-10 วินาทีอะ ก็คือ จะตายแล้วแหละจะตุยแล้วแหละนะคะแล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวนะโดนไฟช็อตอีกเนี่ยจนมือเนี่ยมันมีอยู่นิ้วนึงอะที่แบบงอไปเลยอะ โดนเยอะนะฟ้าเนี่ย นะคะแล้วรู้ไหมว่าเทพองค์ไหนที่ช่วยฟ้า คือเทพ พราหมณ์ฮินดูอะไรใดๆเนาะแล้วก็พญานันปู่ภุชงท่านไม่เคยคิดจะลากฟ้าไปเลย ช่วยฟ้าให้ฟ้ามีชีวิตรอดถึงทุกวันนี้ตกน้ำไป10 ครั้งนะ10 กว่าครั้งเลยนะ จมน้ำ unlimited แล้วฟ้าเคยที่แบบว่า ฟ้าว่ายน้ำไม่เป็นนะทุกคน ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วไปพร้อมกับลำไผ่ลำเดียวอะ เคยเห็นไหมลำไผ่ยาวๆอะ แล้วเอาเท้าเอามือตะกุยไปอะ แล้วจุดนั้นลึก 4-5 เมตร ฟ้ารอดมาได้ยังไงก่อน ว่ายน้ำไม่เป็นนะเอามือตะกุยไปอย่างเดียวเลยไปพร้อมกับไผ่ลำเดียว รอดได้ไง นั่นแหละ เห็นไหมเห็นวีรกรรมของฟ้าไหมไม่น่ารอดอะจริงๆ <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นนะจริงๆทุกคนแล้วทำแบบนั้นน่ะ นี่แหละฟ้าถึงบอกว่าบางทีบางครั้งอะคือถ้าเราไปฟังอะไรมาเราต้องยั้งไว้ก่อน ยั้งไว้ก่อน นะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่าพญานาคท่านจะดึงเราไปอย่างเดียวดึงเราไปอย่างเดียวไม่ใช่ คือสองพระองค์เนี่ย ไม่ดึง นะคะช่วยให้ฟ้ามีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้ ให้ฟ้ารอดหลายครั้งหลายคราเนี่ยพญานาคเนี่ยไม่ได้ดึงนะ แล้วก็เอ็นดูด้วย นะคะเอ็นดูรักใคร่เหมือนลูกหลานด้วยไม่ได้แบบไปทางกามารมณ์เลย อ่ะปู่ศรีสุโธใครคิดว่าท่านดึงบ้าง ใครคิดว่าท่านดึงใครคิดว่าท่านเป็นแนวกามารมณ์บ้าง มาสอนฟ้านอนสมาธิ อ่ะ ให้โชคให้ลาภแล้วฟ้าดันหยิบอะไรไม่รู้มาถ่ายไงก็เลยจำไม่ได้เลยเลขอะ <laughs> บอกหมดเลยปู่ศรีสุโธอ่ะแต่จำไม่ได้ นะคะมักง่าย มักง่าย นะคะ นี่แหละทุกท่านทุกคน เห็นไหมเราต้องแบบ กำจัดกรอบความเชื่อออกไปก่อน นะคะอยากรู้อะไรอ่ะนั่งสมาธิพิสูจน์เอง โอเคนะ อยากรู้อะไรนั่งสมาธิพิสูจน์เองและด้านหน้านี้นะคะเสริมเรื่องของสมาธิทำให้สมาธิมีความมั่นคงสงบเยือกเย็นใครฟุ้งซ่านนะคะใครฟุ้งซ่าน แนะนำเลย จึ้งทุกชิ้นนะคะ 1,588 บาท นี่จึ้งทุกชิ้นนะนี่แต่ละชิ้นแต่ละอันเห็นไหม1588นะคะนี่ก็จึ้งนี่เห็นไหม1588นะคะท่านไหนสนใจทักมาได้ นี่เห็นไหม ธรรมดาสักที่ไหนทุกคน นี่ดูอ่ะ แต่ว่าจะได้ชิ้นไหนเนี่ยต้องแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งนะทุกท่าน ชิ้นนี้ก็เลิศนะ แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งนะคะ นี่ ก็อย่างที่ฟ้าบอกไปเนาะคือเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเพราะว่าฟังที่คนอื่นเล่าให้ฟัง นะคะ พิสูจน์ด้วยตัวเองเลยนะ ที่บอกว่าอะไรนะมนุษย์ บรรลุธรรมได้เพียงภพภูมิเดียวอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ใช่ นะคะไม่ใช่1588เนตรพระจันทร์1788เนตรพระจันทร์ดูนะคะ บางคนตกใจ 1720นะคะชิ้นนี้ก็1720นี่ เสริมเสน่ห์แนวลึกลับนะคะลึกลับ จิตสัมผัสลางสังหรณ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยใจเย็นนะคะอารมณ์ดีนี่ อันนี้1520อันนี้คมในฝัก นะคะ ที่เนี่ยคือเป็นสายพลังงานนะทุกคนนะ ไม่ได้เน้นความสวยความงามนะชิ้นนี้1420ชิ้นนี้1720เลิศ นะคะพลังงานเลิศ ชิ้นนี้1520ค่ะ ไม่ต้องจริงจังกับฟ้ามากแล้วนะทุกคนนะ ใครที่แบบ จริงจังกับชีวิตแล้วก็เวลามาฟังฟ้าจะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็ แนะนำเนาะแนะนำให้ไปหาท่านอื่นเพราะว่าจริตอาจจะไม่ถูกกับฟ้านะ ฟ้าเป็นคนติ๊งตองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วท่านทุกคน นะคะเป็นแบบนี้มานานมากๆแล้วทุกท่าน นะคะโอ้โอ้โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแบบว่า คิดจะเปลี่ยนให้ฟ้าจริงจังเขาไม่เอาอะปวดหัว นะคะ ไม่เอา นะทุกคนนะไม่เอา ฟ้าขอติงตองต่อไปดีกว่า <laughs> พาราบูชาพาราบูชานะคะชิ้นนี้1320 2ชิ้นนี้ชิ้นละ1520 1นี่2ชิ้นนี้ชิ้นละ1420นะคะแล้วก็ชิ้นนี้1520นี่ อันนี้มีพระจันทร์ด้วย นี่แล้วก็3ชิ้นบน1720นะคะ เสน่ห์แนวลึกลับนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยทุกท่านทุกคน องค์ดำอะทำหัวแหวนได้นะ พระนเรศวร ชัยชนะความมั่นคงเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะปราชัย นะคะ อำนาจวาสนาบารมีความยุติธรรมความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเป็นที่เคารพนับถือนี่999 บาทจากแผ่นดินไทยค่ะทุกท่านคนจากแผ่นดินไทยนะคะ พระนเรศนะจ๊ะทุกท่านองค์ดำนะจ๊ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะทุกท่านคน อยู่กับฟ้านี่นะเป็นแบบนี้แหละ นะคะ จนล่าสุดลูกศิษย์ฟ้านะเกาหัวแงกแงกเลยนะคะ <laughs> เกาหัวแงกแงกแล้ว นะ อะไรกันนี่นะคะ เป็นคนแบบนี้แหละทุกท่าน จะเครียดทำไมเนาะ ไม่ต้องเครียดนะคะปล่อยให้คนอื่นเครียดไปเราไม่ต้องเครียดทุกท่าน นะจ๊ะ มีอะไรอีกเนี่ย ตุ้มแช่ตุ้มแช่ แล้วก็ชิ้นนี้ทุกท่าน นี่777 บาทนะคะเสริมเกี่ยวกับการปฏิบัติ ขั้นสูงและคือละลายในเรื่องของโทสะแล้วก็อันเนี้ยคือมีความแปลกๆนะเพราะว่ามีความแปลกๆความแปลกที่ว่าคืออะไรฟ้ารู้สึกว่า มีอีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับเส้นทางสู่นิพพานอะ ชิ้นนี้777นี่เห็นไหม ไม่ธรรมดาสักชิ้นสักอันนะทุกท่านคนนะชิ้นนี้999 บาท999 บาทนะคะ 999 บาท อันนี้ต้องเอาอันนี้รองฐานไว้นะคะ นี่รองฐานเอาไว้ เป็นการเก็บนะคะของหินอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ นะคะ ชิ้นนี้ 999 บาทนะคะ เสริมการปฏิบัติแนวแบบอันนี้แล้วก็พุทธคุณเขาสูงทานแล้วฟ้าเปิดบูชาแค่ 999 บาท นี่ ตุงแฉะตุงแฉะตุงตุงแฉะตุงแฉะตุงแฉะ ชิ้นนี้มังกรใครชอบมังกรบ้าง เห็นไหม เนจโรนะคะ พาราบูชา 1,288 บาทเนี่ยทุกท่านเห็นไหม นี่ยิ้มให้แล้วนะคะ ยิ้มให้แล้วนี่ น่ารักเนาะ น่ารักมังกรนะคะ ที่นี่แนวแบบมีพลังงานนะจ๊ะนี่แล้วก็ชิ้นนี้ 1,988 บาทชิ้นนี้มีคนเอาไป เอาไปไม่ชอบนะคะแล้วก็ สุดท้ายเขาก็มาคืน เอามาคืน เนี่ยพลังงานไม่ธรรมดานะคะเสริมการปฏิบัติระดับสูงนะคะทุกคนใส่ได้ทั้งสองด้านแหละด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้นะคะ 1,988 บาทนะคะเสริมการปฏิบัติระดับสูงนี่ นะเลิศสแมนแตนเลิศมากๆนะคะก็คือทำให้คนเอามาคืนได้คิดว่าเลิศแค่ไหนอะ โอ้ นะคะเอาให้แบบคนมาคืนได้เลิศ ปึ้งๆจึ้งๆนะคะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกท่านทุกคนนะติดลมนะคะยอมรับว่าติดลมนะท่านไหนอยากจะบูชาอะไรไงก็ทักมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะ